จ้าขอบคุณมากครับดอกไม้ดอกไม้นะครับผมเนาะขอบคุณมากๆครับ โอ้ย <chuckles> จุดประเด็นได้เสียเลยนะเนี่ยเออจริงๆเลยอ่ะ เออ บ่าวเพชรนี่หลายหลายหลาย จริงๆเลยเชียว จุดประเด็นทีได้เสียเลย <laughs> นะครับ หลบหลีกนกกันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยว เออสวัสดีครับสวัสดีครับสุขสารสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณสุขสารนะฮะมัน ได้เข้าไปหาเลยนะ ยังไปไม่ถึงติดด่านติดด่าน นะฮะเดี๋ยวไม่ต้องกลัวถึงแน่นอนถึงแน่นอนนะฮะ <chuckles> ถึงแน่นอนนะฮะคุณสุขสารขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณมากครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับ <chuckles> ขอบคุณอย่างสูงครับคุณสุขสารเอากุญแจป่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก็ใส่ให้แล้วกันนะฮะ ว่าคุณสุขสันต์เราก็นะฮะ รู้จักกันมานานแล้วนะฮะรู้จักกันมานานแล้วนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีเจ้าบ้านและสวัสดีทุกบ้านจ้า จาก คุณสุขสาร499นะครับผมเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะมาดูข้าวดูข้าวเนี่ย โอ้ เจ้าบ้านสุขสันต์ตอนนี้ข้าวเป็นไงบ้าง แกะได้เก็บเกี่ยวยัง อ่านให้ตรงสักข้อความได้ไหมได้ครับพี่สายสอง <laughs> ได้ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณบ่าวเพชรนะครับขอบคุณบ่าวเพชรมากนะครับ ที่สมัครสมาช่องให้สมาชิกช่องให้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอย่างสูงจ้า สวัสดีพี่เบงใจนะครับผมเนาะขอบ จากคุณสุขสันต์จ้านะคุณสุขสันต์สวัสดีครับจากพี่เบงใจนะครับผมเนาะเต้าหัวงูข่อยข่อยละเงืด <chuckles> เขางูข่อยละเงืด ไม่ใช่เขาไม่เรียกอย่างนั้นจริงๆ <chuckles> พี่สายทอง <chuckles> นะ ข่อยบอกเกี่ยวเด้อเว้ยข่อยบอกเกี่ยวเด้อ ข่อยบอกเกี่ยวแต่ข่อยจุดประเด็นขึ้นมาได้เรื่องเลยโอ้ยจริงๆเลยนะบ่าวเพชรนี่เนาะ เจ้ากระได <chuckles> สวัสดีคุณสายทองจากคุณสุขสันต์นะครับผมเนาะสวัสดีแม่สายทอง จากบ่าวเพชรเด้อนะ ไอ้กุญแจคุณสุขสันต์ด้วยครับให้แล้วให้แล้วให้แล้วจ้านะ สวัสดีนะ BAO นะจากคุณสุขสันต์จ้านะครับผมเนาะ ก็คือบ่าวเพชรนั่นเองจ้านะครับผมเนาะคุณสุขสารสวัสดีครับจากพี่สายทองนะครับผมเนาะ คุณสุขสารสวัสดีครับนะจากคุณเพชรจ้าจากบ่าวเพชรนะครับผมเนาะ ฝากให้กำลังใจนะซึ่งกันและกันนะฮะช่วยกันดันหน่อยนะฮะช่วยกันดันหน่อยนะฮะบ่าวเพชรก็ยังต้อง ยังเหลือหลักกิโลอีกนะครับผมเนาะ เหลือหลักกิโลอยู่ จะช่วยกันดันช่วยกันไปนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆครับครับผมนะครับผม นะ ตอนนี้น้องนะฮะน้องยังไปไม่ถึง พี่สุขสันต์นะครับผมเนาะ ติดด่าน นะติดด่านเดี๋ยวน้องเข้าไปไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะถึงน้องไม่ได้เข้าไปเม้มแต่น้องกดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณพี่เพียงใจจ้าขอบคุณหัวใจกอดกอดกอดจ้าขอบคุณมากครับ ขอบคุณสติ๊กเกอร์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 นะครับผมนอกจากบ่าวเพชรจ้าขอบคุณอย่างสูงครับบ่าวเพชร นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณบ่าวเพชรนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ที่สมัครสมาชิกช่องให้แล้วก็ขอบคุณ ที่จนสติ๊กเกอร์ให้ครับ มาไรน้ำใจขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ แป๊บหนึ่งเด้อน้องเดี๋ยวขอไปดับแป๊บนึงเพื่อน โอเค นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณอย่างสูงจ้าขอบพระคุณอย่างสูงจ้า เคยไปหาอยู่ครับอ๋อจากบ่าวเพชรเคยไปหาอยู่ใช่ปะ ครับผมครับผม วันนี้ฟ้าสวยมากค่ะ <coughs> สวยอยู่สวยอยู่ นะฮะสวยอยู่แต่สวยยังไงก็ไม่เท่าแบบเราเห็นทุ่งรวงทองอ่ะนั่นแหละนะสิ่งที่เราอยากเห็นนะ คือทุ่งรวงทอง